ไม่ต้องรีบไม่ต้องเติมคันเร่งเยอะเบรกช้าๆก่อนชะลอเบรกช้าๆก่อนเบรกช้าๆก่อนถึงแล้วหมุนหมุน รถไหลมารถไหลมา รถไหลมาเติมคันเร่งตามเติมคันเร่งตามและทยอยคืน ตามไว้เลยเติมคันเร่งตามและทยอยคืนได้ไม่ต้องคืนหมดนะคืนแค่ให้มันโค้งไปตามทางอืม
สวัสดีครับผมผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูสวนะครับขับรถขึ้นห้างครับครั้งแรกเลยครับเอ่อเพื่อนๆเป็นกันไหมนะครับขับรถผิดจังหวะไปหมดเลยครับจังหวะที่ต้องเติมคันเร่งก็ไม่เติมไม่กล้าเติมนะครับอตอนที่โค้งขึ้นใช่ไหมเราต้องเติมคันเร่งแล้วก็ทยอยคืนก็ไม่เติมครับ หมุนพวงมาลัยอย่างเดียวนะครับพอวิ่งขึ้นมาปุ๊บนะจังหวะที่ไม่ต้องเติมนะเพราะว่ารถมันมีความเร็วแล้วก็ไปกดเร่งส่งครับอ่ารถก็พุ่งนะครับก็กลัวนะครับสวท่านนี้นะครับผมพาวนขึ้นห้างหลายรอบครับวนแล้ววนอีกวนแล้วอีกแม่นะครับเหนื่อยใจแต่ว่านักเรียนมีความตั้งใจนะครับอยากขึ้นห้างให้ได้นะครับเพราะว่า ตอนนี้เกษียณแล้วต้องทำด้วยตัวเองทุกอย่างนะครับวันนี้ผมก็เลยพามาวนขึ้นห้างนะครับมาดูครับว่าความตั้งใจของนักเรียนเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนักเรียนสามารถทำได้ไหมนะครับไปดูไปช่วยกันลุ้นครับ <laughs> ไปครับก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ใช่ไหมครับทุกคนแล้วไปไปดูกันครับไป
เติมเร่งตามเบาๆอ่ะคืนก่อนแล้วกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนให้หมด ชะลอนะเท้าอยู่ที่เบรกเท้าอยู่ที่เบรกคืน คืนคืนก่อน กระจกมองข้างถึงแล้วหมุน หมุน ไหลมาเรื่อยๆเติมคันเร่งตามเบาๆ เติมเร่งตามเบาๆเติมค่อยๆเติม เติมและทยอยนะเติมเติมและทยอยคืน อ่าฮะไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆอันนี้เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ ปึ๊บขึ้นมาก่อนกระจกมองข้างเลยแล้วหมุน ไม่ต้องรีบไม่ต้องเติมคันเร่งเยอะเบรกช้าๆก่อนชะลอเบรกช้าๆก่อนเบรกช้าๆก่อนถึงแล้วหมุนหมุน รถไหลมารถไหลมา รถไหลมาเติมคันเร่งตามเติมคันเร่งตามและทยอยคืน ตามไว้เลยเติมคันเร่งตามและทยอยคืนได้ไม่ต้องคืนหมดนะคืนแค่ให้มันโค้งไปตามทางอืม ใช่ ตามไป ตามทางไป อ่าฮะ เลี้ยวขวานะกระจกมองข้างเลยและหมุน ไม่ต้องรีบไม่ต้องเติมทยอยคืนไม่ ทยอยคืนหมุนหนึ่งรอบ รอกระจกมองข้างถึงแล้วหมุน ถึงแล้วหมุน เติมคันเร่งตามเติมคันเร่งตามและทยอยคืนเติมคันเร่งตามและทยอยคืนทยอยคืนสวยค้างไว้ก่อนไม่ต้องหมด ใช่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ปึ๊บรอกระจกมองข้างเลย เลยแล้วหมุน หมุนแล้วคืนไม่ต้องเติมคันเร่งคืนไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมไปเรื่อยๆกระจกมองข้างถึงแล้วหมุน เติมอันนี้ถึงเติมอันนี้ค่อยเติมเพราะขึ้นเนินต้องเติมคือ เติมและคืนเติมและคืน คืนไม่ต้องคืนหมด อ่าค้างพวงมาลัยไว้ ค้างพวงมาลัยไว้ รอกระจกมองข้างเลย เลยแล้วหมุน ไหลมาเรื่อยๆไม่ต้องเติมทยอยคืนหนึ่งรอบคืนหนึ่งรอบรอกระจกมองข้างถึงแล้วหมุน หมุนไป เติมและคืน เติมและคืนคืนแต่ไม่ต้องคืนหมด อ่าฮะจำได้ไหมเนี่ย <laughs> จำได้นะมาคนเดียวจะได้มาได้ อ่ะเตรียมตัว เลยแล้วหมุน ไม่ต้องเติมคันเร่งคืนหนึ่งรอบคืนหนึ่งรอบคืนหนึ่งรอบ รอ ถึงแล้วหมุน เติมคันเร่งตาม เติมคันเร่งตามและคืนคืนเติมและคืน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  อ่าฮะตรงไปครับตรงตามทางไป ปึ๊บ รอ เลยแล้วหมุน หมุนคืนคืนหนึ่งรอบคืนอย่าเพิ่งเติมเบรกช้าๆก่อนใจเย็น ถึงแล้วหมุน หมุนหมุน เติมและคืนเติมและคืนเติมและคืน เติมและคืนไม่ต้องคืนหมดแต่ต้องคืนคืนไม่ต้องคืนหมด มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆแล้วตรงไปไหมครับเอ้ยตรงไม่ได้ต้อง ขวา อ่าวิ่งตรงไปฝั่งนู้นทางขวานู่นอ่าฮะโอเคตรงไปครับทีนี้เราจะไปลงกันครับ ไปครับ เวลาลงลงเหมือนเดิม เท้าอยู่ที่เบรก อ่าฮะ ไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆ อ่าฮะ ใช่ทางเข้ามันจะต้องคืนเสมอเมื่อกี้ทางเข้าตอนนั้นตอนเราขึ้นอ่ะทางเข้าเราก็ต้องคืนอันนี้ทางลงทางเข้าเราก็ต้องคืนคืนก่อนคืนก่อนคืนก่อน เลยแล้วหมุนหมุนให้หมดหมุนให้หมดหมุนให้หมด แล้วก็ต้องคืนหนึ่งรอบนะครับคืนหนึ่งรอบคืนหนึ่งรอบ อ่าฮะรอเบรกช้าๆเบรกกระจกมองข้างถึงแล้วหมุนไหลมา เบรกชะลอไม่ต้องเบรกให้หยุดเบรกชะลออ่าฮะไหลมา ทยอยคืนเข้าแล้วต้องคืนครับตอนจังหวะเข้านี่ต้องคืนอ่าฮะไหลมาเรื่อยๆ คืนไม่ต้องคืนให้หมดไหลมาเรื่อยๆอ่าฮะปล่อยเบรกไหลมาเรื่อยๆ คืนนิดนึงรอกระจกมองข้างเลยแล้วหมุน เลยแล้วหมุนหมุนปุ๊บอ่า หมุนมาและคืนคืนหนึ่งรอบอ่าเวลาคืนคืนหนึ่งรอบนะทางตรงตรงนี้ชะลอกระจกมองข้างถึงแล้วหมุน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  ปุ๊บโค้งมาเตรียมตัวเราเข้ามาแล้วต้องคืนเข้ามาแล้วต้องคืน คืนแล้วปล่อยเบรกเบาๆให้รถไหลไป ไหลมาเรื่อยๆสวยงามมากๆครับ เบรกช้าๆไม่ต้องรีบวัยรุ่น ใจเย็นๆเลยแล้วหมุนให้หมด อ่าฮะไหลมาทยอยคืนคืนหนึ่งรอบ ปึ๊บอ่าตรงมาเรื่อยๆครับผม รอกระจกมองข้างถึงแล้วหมุน หมุนไหลมาไหลมา ไหลมาทยอยคืน เข้าตอนจังหวะเข้านี่ต้องคืนคืนแต่ไม่จำเป็นต้องคืนหมด อ่าฮะโค้งมาเรื่อยๆ โค้งมาเรื่อยๆ รอกระจกมองข้างเลยก่อนนะครับ เลยหรือยังเลยแล้วหมุน หมุนปุ๊บอ่าแล้วก็ต้องคืนคืนเพราะไปทางตรงต้องคืน รอกระจกมองข้างถึงแล้วหมุนหมุน หมุนไป หมุนไป ไหลไปเข้ามาแล้วต้องคืนเพราะเมื่อกี้เราหมุนแล้วต้องคืน ไหลมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆโค้งมาเรื่อยๆอ่าฮะ อ่า อ่ะไม่บอกแล้วลองดูซิไม่บอกแล้ว เลยก่อนนะเลยแล้วหมุนอ่าไป ไหลมาเรื่อยๆครับสวย สวยถึง ถึงแล้วโอเค ตาสวย สวยมาใช่ ใช่ ไป ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ปึ๊บรอรอให้เลย สวยงามและคืนคืนหนึ่งรอบ เยี่ยมรอให้ถึง ถึงแล้วสวยไป ไป เข้ามาแล้วก็คืนสวย ไหลไปเรื่อยๆปล่อยรถไหลไป อ่าฮะ ปึ๊บแล้วโค้ง คืนก่อนนะอ่าฮะเลยแล้ว สวยงามมากๆครับเข้าออกป้อมไปฝั่งซ้าย หรือจะลงข้างล่างก็ได้ก็แล้วแต่ ชะลอนะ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  ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าอ่าโอเคไป อ่ะออกไปด้านนอกเลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการวนขึ้นห้างนะครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปผมหลายๆคลิปเนี่ย น่าจะจับทางได้นะครับตอนวนขึ้นปุ๊บโค้งเข้ามาเนี่ยนะครับวนขึ้นนะเติมคันเร่งแล้วก็ทยอยคืนนะพอวิ่งวนขึ้นไปปุ๊บไปถึงอีกชั้นหนึ่ง พอถึงปุ๊บยกคันเร่งนะครับแล้วก็โค้งไป พอโค้งไปปุ๊บมันจะเป็นทางตรงเล็กๆใช่ไหมแล้วก็คืนล้อวิ่งตรงไปแล้วก็เข้าลูปเดิมครับเลี้ยวโค้งเข้าไปในส่วนส่วนที่เป็นทางโค้งแล้วก็เติมคันเร่งแล้วก็ทยอยคืนมันก็จะวนอยู่อย่างนี้ครับแต่สวนะครับท่านนี้ก็ลุ้นหน้าดู ลุ้นเพราะว่าด้วยประสาทสัมผัสนะครับยังไม่ค่อยไม่ค่อยไวเท่าไหร่นะครับอายุก็เยอะแล้วแต่ว่าก็มีความตั้งใจนะทีนี้ก็พาไปวนครับได้แล้วนะครับก็เป็นแนวทางสำหรับสวท่านไหนนะครับที่ขับรถขึ้นห้างนะครับในห้างนี้น่าจะเป็นเซ็นทรัลเวสเกตนะครับผมก็พาไปวนก็ทำได้แล้วนะครับผมใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับดูชอบความน่ารักชอบความพยายามของสวท่านนี้ก็ฝากเพื่อนๆด้วยครับฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากเรียนกับผมพี่ตั้มอยากเรียนกับพี่ตั้มต้องทำอย่างไรบ้างนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้ครับกดปุ๊บก็จะเจอ กดลงไปด้านล่างนะเลื่อนลงไปด้านล่างเนี่ยก็จะมีทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์เข้ามาคุยกันสอบถามรายละเอียดกันนะครับผมใครอยากเรียนผมทักไลน์เข้ามาเลยนะครับไปเรียนด้วยกันนะนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาคาใจมีปัญหาอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับที่บ้านเลี้ยวยังไงให้พ้นนะครับผมมี Facebook กลุ่มครับเป็น Facebook กลุ่มที่สร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่หัดขับครับจอยเข้ามาครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ครับผมจะเขียนว่าลิงก์เข้า Facebook กลุ่มนะนะครับกดตามลิงก์ปุ๊บก็จะเจอหน้าปกแบบนี้ครับเจอหน้าปกแบบนี้ก็หาปุ่มคำว่าจอยนะครับหรือปุ่มเข้าร่วมนะครับจอยเป็นภาษาอังกฤษนะนะครับแล้วกดเข้ามาครับรอผมอนุมัตินะครับผมเลิกเรียนสอนนักเรียนเนี่ยเลิกเลิกสอนมาเนี่ยค่ำๆนะเดี๋ยวผมเข้ามากด approve ให้นะครับใครเมื่อจอยเข้ามาแล้วปุ๊บก็ไล่ดูกระทู้เพื่อนๆคนอื่นหรือจะตั้งกระทู้สอบถามเองก็ได้ครับผมใครยังไม่ได้จอยเข้ามาไว้เจอกันใน Facebook Group นะครับส่วนคลิปนี้ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับนะครับเจอกันคลิปหน้าครับไป